แต่ผมขอลองเข้าก่อนนะครับแป๊บนึงผมโหลดมันเป็นแอปเลยอะมันไม่ใช่เว็บอะครับมันเป็นแอปอะ มันเป็นอันเนี้ย เนี่ยคุณดูเลยครับมันคืออะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับอันเนี้ย อันนี้มันแปลว่าอะไรเนี่ยอันนี้คือมันแปลว่าอะไร มันเป็นแอปเลยอะ อะไรนะครับชื่อช่องเหรอ ดูมันต้องบอกอันไหนครับ เปิดอันนี้ได้ไหม แต่ว่า ไม่อยากแบบให้คนแท็กอะ แบบปิด private ยังไงครับปิดได้ไหม มันปิดได้ไหม ต้องไปดูที่ไหนครับ
ถึงใครคนนั้น คนที่เคยถึง
ผมไม่เจออะที่เขาให้ปิดอะ ตั้งค่า ต้องไปที่ไหนครับ
ก่อนจะไป
มันคลิกไม่ได้ครับ ลองทำในคอมแล้วกันนะแป๊บนึงในเว็บอะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว
ก่อนจะ
ความเป็นส่วนตัวมันไม่มีให้ติ๊กว่าแบบ มีแค่ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ครับแป๊บนึงนะ อ๋อนี่คือคุณไม่เห็นจอผมเหรออ๋อเห็นแล้วนี่ นี่นะ เฮ้ยแต่มันต้อง <tsk> มือถือผมไม่ได้นี่ไว้ดิ ล็อกอินไว้อะ
เธอบอกว่าเธอต้องใช้เงินจากผู้ชายคนนั้นวางเมื่อไรกันนานและเธอไม่ได้คุยกันนานแล้วแค่มาหาเป็นบางวันก็แค่มาค้างเป็นบางครั้งเท่านั้น
ไม่มีแอปป่ะดิ อันนี้คือปิดยังครับอันนี้คือปิดยัง
ฉันไม่เคยจะตัดสินใครเธอคิดว่าดีก็ทำ Everywhere I go ก็ I know I know
ผมยังไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกที่คนเขาเป็นกันเหมือนให้โพลีแคทมายืนร้อง
ครับผม ชัวร์ป่ะ ไม่อะไรหรอกเพราะเราไม่ล็อกอินที่ มือถือแล้วมันไม่น่ารบกวนอะไรหรอกนะ
มันผิดตรงไหนที่เธอไม่เอา วินาทีซึ่งต่างกับฉันไม่เคยดูแลเธอ
<laughs> เขินเราไม่เอาอะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีเพียงแค่เธอถ้าเธอไม่อยู่นี่แย่เลยวันหนึ่งเธอโดนใครแย่งไป คิดถึงตอนนอนกับเธอ
อ่า
วัน คิดถึงตอนนอนกับเธอ
จากรอบเดียวนะครับจากรอบเดียวนะ ไม่รู้ว่าเจอป่ะนะ
วันทำได้ก็เอาแต่เมาเอาแต่เมาเอาแต่เมา
<laughs> เรียบร้อยคืออะไร
ก็ฉันมันชอบตอนลุกครึ้มชอบตอนเธอทำหน้าบึ้งไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเธอ
เรียบร้อยแปลว่าอะไรครับ เอาอีกก็พอแล้วมั้ง <laughs> พอแล้ว แต่บัญชีของ TikTok หรือว่าอะไรเงี้ย อันนี้คือ ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ก็สามารถไปกัน แต่แท็กไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าแท็กไม่ได้ก็ถ้าใครถามอันเนี้ยบอกได้ ไม่ได้ห่วงอันเนี้ย
เรียบร้อย
เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าในสังคม TikTok ก็เดือดร้อนเอ้ยโหดร้ายอยู่ โอ้ร้อยพี่เดี๋ยวพี่ X S X Z นะครับผม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ้กระซิบกระซิบกระซิบ
ว่าทำไมถึงเลื
กระซิบอะไรครับ
อกเธอ
กระซิบอะไร
ใน
ซิบมา เดี๋ยวผมแปะให้
แค่เรื่องบังเอิญ
ก็ได้ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องกระซิบกันอ่ะ
เชื่อมใจไว้ด้วยกัน
อีกรอบหนึ่งนะ
มีเพียงแต่ใจ
โหแล้ว ปิดก็คือไม่น่ามีอะไรเนาะ
หนึ่งคน
โอเค
ที่ยืนเคียงข้างกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้
โพสได้ครับโพสได้โพสได้ ใครถามก็ตอบได้ครับ เรื่องช่อง TikTok อะตอบได้เลยครับ ไม่ต้องอะไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวว่าจะโดนอะไร สาธารณะครับอันช่องนั้นอะ โอ้ย1,000แล้วเหรอ เกินไป กี่พันลงคลิปเหรอครับ14 ล้านคน follow ครับถึงจะลงคลิปหนึ่ง ตอนนี้ได้1 ล้านละ ตอนนี้ได้1 ล้านละ เราจะลงคลิปทุกๆ10,000ผู้ติดตาม <laughs> รั่วจัด
แต่กระสุนอยู่กับพี่เอ้ยกระสุนอยู่กับผม100กว่านัดนะพี่
ครับผม
130
เนี่ยนะ แหม
เอ้ย เราลองส่งเรื่องไปเป็น Official ไหมเผื่อเราจะได้เปลี่ยนชื่อเป็นแบบตรงตัว
อ้าวไม่เปลี่ยนเป็นสีส้มอ่ะ
ส่งไงวะ
ไม่ได้อ่านเหมือนกันเพิ่งมานะ
อ๋อ ยังไม่ได้เขาบอกว่า น้องช่องปลอม ได้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปละหนึ่งคลิปเลย
พี่โทรไม่รับไหว้เนี่ย
เดี๋ยวลงรูปไอ้นี้แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวเอารูปมันทำอะไรได้บ้างวะ
เอาวิลลี่
TikTok เนี่ย
เอา วิลลี่น้อง
เอาไปอยู่เอซแล้วเหรอ
เฮ้ย
Yes sir
แล้วรหัสผมอะไรวะ
กลับเอซแล้วเหรอเนี่ยวิลลี่
<laughs>
วิลลี่กลับเอซแล้วเหรอ
รหัสอะไรวะ
อย่าเบาตีเขาถามก็ตอบกันไปสิเออ
เออกลับไปอยู่เอซแล้ว
โอ้ยไม่ใช่บัญชีธุรกิจโอ้ไม่ใช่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 
โดนแน่นะโดนนะ ทำอย่างเงี้ย
ได้ไข่
อ๋อ ชื่อผู้ใช้คือเรากรอกอันนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่เด็กเดิน
อ๋อ
เอาเอา
ก็คือ ก็คือชื่อช่องผมได้เลยใช่ไหม
คนนี้หูคุณ
ตั้งค่า บัญชี ผมลืม password ครับ แต่ว่ามันก็คงจะลงได้เลยแหละใช่ไหม
เฮ้ยเขาปล่อยเช่าหนังมา ที่เล็กรับดีขายป้า หมื่นกว่าตัว
อ๋อผมรู้แล้วพี่ผมจะลงคลิปผมลงไงเดี๋ยวผมส่งไปใน Discord แล้วผมก็ค่อยเอ้ยส่งไปใน
เออ เอาไปไหนนอน ในมึงเนี่ย เออ
แชท
อีเล็กอยู่มั้ยล่ะ
เหมือนกำลังสอนพ่อใช้มือถือเลย
เอ้าเขาไม่รับเป็นแบบไอ้นี่หรอ เป็นรูปอะครับ แปลว่าอะไรเนี่ย วันนี้เราดูวุ่นวายกับการที่เราจะเป็น คนที่เล่น TikTok อะ ใช่ไหม
แล้วกูเพิ่งเช่าไทคานมามึงอยากได้เบลลี่เหรอ
ไม่ลงละ
ไม่อยากลองอยากลองไง
ขี้เกียจลงละไม่มีอะไรลง
พี่ไปถามเขาดีกว่าว่าเป็นนี่เท่าไหร่